สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายมื้อนี้ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ตำบลคันไร่หรือสวนหมอลำทำเกษตร ได้มีโอกาสต้อนรับคณะศึกษาดูงาน จากเทศบาลตำบลหนองไม้งามอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นำโดยท่านนายกเทศมนตรีนายชีวิตใจใสได้นำพาพี่น้องจำนวนหนึ่งร้อยสิบท่านเข้ามาศึกษาเรียนรู้ที่สวนหมอลำทำเกษตร ณวันที่ หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศสดๆข้างในพร้อมๆกันจ้า
ผมนายกชีวิตใจใส นายกเทศมนตรีตำบลหนองไม้งามอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับวันนี้ มีโอกาสดีนะครับที่ได้พาพี่น้องชาวตำบลหนองไม้งามของเราเสริมอาชีพนะครับ พี่น้องชุมชนนะครับ กลุ่มเป้าหมายก็คือมี ชมรมผู้สูงอายุแล้วก็ กลุ่มสตรีและก็ประชาชนในตำบลหนองไม้งามของเรา มามาดูงานนะครับที่สวนหมอลำทำเกษตรของท่านอรุณรัตน์จำปาเทพ นะครับที่ อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี นะครับสำหรับวันนี้ นะครับถือว่า เป็นการดูงานที่คุ้มค่ามากนะครับเพราะว่าเราได้มา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่นี่ ครึ่งค่อนวันเลยทีเดียวนะครับเราได้รับความรู้ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น บ่อแก๊สชีวภาพ นะครับจากมูลสัตว์จากเศษอาหาร นะครับ การทำ เกษตร อินทรีย์นะครับ มีฐานเรียนรู้ทั้งหมด สิบสองฐานนะครับ ซึ่ง พี่น้อง เกษตรกรพี่น้อง จากตำบลหนองงามของเราประทับใจ นะครับ อย่างมากนะครับทั้งที่อดหลับอดนอนมาทั้งคืนนะครับเมื่อคืนนี้ออกจากนู่นหกทุ่มกว่า มาถึงนี่ก็สว่างแล้วก็อาบน้ำอาบท่ากินข้าวเช้าแล้วก็มาดูงานที่นี่เลย นะครับท่าน หมอลำอรุณรัตน์จำปาเทพเนี่ย ท่านเป็นบุคคลที่มีความสามารถ อย่างยิ่งนะครับของของ จังหวัดอุบลราชธานีก็ว่าได้นะครับท่านสามารถถ่ายทอด กิจกรรมที่อยู่ในศูนย์เรียนรู้ เศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ของท่านเนี่ยอย่าง น่าสนใจนะครับพี่น้องเกษตรกรจากตำบลหนองมะงามของเรานี่ ไม่หลับเลยนะครับ สมกับที่ท่านได้ รับเชิญให้เป็นอาจารย์พิเศษซึ่ง จริงๆแล้วผมก็คุยกับพี่น้องของเราที่มาวันนี้นะครับ โอกาสต่อไป นะครับอีกสักสองสามปีก็อยากจะ ให้น้องต้า ทำโครงการมา ศึกษาครั้งหนึ่งที่นี่นะครับเพราะว่า ผมเชื่อแน่ว่าทางทาง ทาง สวนหมอลำทำเกษตรนี่ต้องปรับปรุงและพัฒนา ที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับคงไม่หยุดอยู่กับตรงนี้มาหยุดอยู่กับที่ นะครับ อีก สามสี่ ปีก็น่าจะเห็นความ ก้าวหน้า นะครับที่ เราจะต้องติดตาม นะครับ ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วผมจะได้เข้ามาเป็นนายกอีกหรือไม่ได้เป็นก็ตามแต่ว่าผมก็คงจะเป็น พี่น้องหนองไม้งามถ้าหากมาผมผมก็จะขอร่วมโครงการมาด้วยนะครับแม้ว่าจะมาในนาม อะไรก็ตามครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านอย่างมากนะครับขอบคุณมากครับผม
สาวพัชรวรินทร์สังอินนะคะ นักพัฒนาชุมชนเทศบาลตำบลหนองหนองไม้งามนะคะวันนี้ได้มาศึกษาเรียนรู้สวนหมอลำทำเกษตรนะคะจุดเริ่มต้นที่ได้มาตรงนี้นะคะนายกบอกว่า เรื่องเป็นนโยบายเนาะเรื่องการส่งเสริมอาชีพรายได้ให้ให้กับชุมชนนะคะ นายกให้ให้ นโยบายว่าอยากหา ที่ที่เหมือนบ้านเรา นะคะใกล้ๆแบบบ้านเราว่ามีวิถีชีวิตอะไรคล้ายๆบ้านเราเพื่อจะเอาไปปรับปรุงประยุกต์ใช้ในบ้านเราให้ได้ยิ่งขึ้น โดยต้าก็เลยบอกว่าอ่าเดี๋ยวต้าไปลองดูก่อนนะคะว่ามีตรงไหนได้บ้าง หรือว่าอยากไปทางไหนนายกก็บอกว่าเออลองถามแถวทางอุบลแถวทางนี้ทางศรีสะเกษเนี่ยต้าก็เลยไปจิ้มดูว่า อ่าเกษตร อบรมศึกษาดูงานด้านเกษตรนะคะ เกี่ยวกับอาอาชีพส่งเสริมอาชีพการรวมกลุ่มอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้มาเห็นปุ๊บขึ้นวิดีโอเป็นหมอลำทำเกษตรขึ้นมาก่อนใน YouTube ต้าก็เลยไปเปิดดูเปิดดูเสร็จปุ๊บอ่ะเอ้ยอันนี้สนใจน่าสนใจต้าก็เลยไปนำเสนอท่านนายกมาว่าเออตรงนี้พี่แกน่าสนใจมากเลยนะคะเพราะว่าแกทำมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วทำได้จริงมีรางวัลการันตีว่าได้ทำจริง แล้ววันนี้นะคะที่ต้าได้พากลุ่มมาทั้งหมด ที่ร่วมโครงการนะคะหนึ่งร้อยสิบคนเข้ามาร่วมวันนี้ก็คือได้ความรู้ทั้งสิบสองฐานการเรียนรู้นะคะแล้วก็ คือทุกฐานการเรียนรู้จะมีความสัมพันธ์กันไปทั้งทุกทุกอย่าง นะคะแล้วก็ ทั้งเรื่องการต้อนรับเรื่องอะไรเงี้ยคืออบอุ่นบอกเลยว่าอบอุ่นมากอบอุ่นจริงๆแล้วก็เรื่องอาหารการกินนี่คือแบบ อย่างนี้เลยค่ะ <laughs> คือแบบอิ่มอิ่มทุกคนอิ่มแล้วก็ทุกคนก็มีความแบบ เหมือนกับว่ามาหาพี่น้องกันอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าพื้นฐานเราใกล้กันเนาะ อย่างเงี้ยค่ะ
สนุกอยู่เนาะค่ะ
สนุกค่ะแล้วก็
ได้ฟังลำด้วย
ได้ฟังได้ฟังหมอลำด้วยแล้วก็ ทุกคนแบบเออชื่นชื่นชื่นชอบแล้วก็ว่า มันสามารถเอาไปทำในบ้านเราจริงๆได้ สามารถไปประยุกต์ใช้ในกับชีวิตประจำวันเราจริง ๆ ได้ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณทางเทศบาลตำบลหนองไม้งามด้วยนะคะ
ค่ะ
ที่ให้โอกาสสวนหมอลำทำเกษตรได้มีส่วนหนึ่ง ได้เป็นส่วนหนึ่งในการได้ศึกษาดูงานเนาะ
ค่ะ
ค่ะเป็นส่วนหนึ่งที่ได้รับคณะจากทางเทศบาลตำบลหนองไม้งาม ขอให้ทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณน้องต้าด้วยนะคะโอกาสหน้า
ค่ะขอบคุณพี่หมอลำด้วยนะคะ
โอกาสหน้านะคะยังยินดีต้อนรับเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
มาเยี่ยมยามกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะเดินทางปลอดภัย
ค่ะสัญญาว่าจะมาเยี่ยมยามอีกนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ
ค่ะ
ไปแล้ว ไปแล้วค่ะ ไปแล้วนะคะ